โอ้โห แล้วพี่รักน้องนักนะ ก็อยากชวนพี่มาเที่ยวซาไทย แล้วมีแต่ของดีดีของลดราคา61 บาทด้วยครับวันนี้
เอ้รำกันจนเหนื่อย61 ปีซาเทยพี่น้องเออ ฉันรำมาตั้งแต่ประตาดนู้ เลยมาถึงชอบไปแล้วซ้ำรถพ่วงข้าง
ที่ตรงชบเลยนวดเด้อ
อ๋อ
รายการเขาดี
อ๋อ
โอ้สินค้านี่ถ้าของกินของชายเนี่ยทุกอย่าง61 บาท
โอ้
ไม่พอเลย
อ๋อ
ซื้อให้ครบ500นวด
อ๋อ
ไปก็ต่างพัวมาไปก็ต่างแม่มาไปเขี้ยโกงมาซื้อให้ครบ500 เพื่อที่ได้รถเครื่องขับนวด
อ๋อ อ้าย อ๋อ โอ้ โอ้ยอย่าเลยร้อยจริงแจกจังนะ
เฮ้
มัว
ไม่มีแต่รถเครื่องอย่างเดียวเรามีสร้อยคอทองคำกันดู ฮะเอาไหมที่เรามีเดี๋ยวตา
อ๋อ
เรามีสร้อยคอทองคำกัน
โอ้ยแจกพนันเหรอ
เหมือน เฮ้ยอย่าไปหมดที่
โอ้
เรามีบัตรกำนัน แจกเลย
แจกบัตรกำนันกัน เร็วข้อง61 บาทนี่เราค่ายจนถึงวันไหนอะคะ
โดมวันนี้ค่ะจนถึง8 สิงหาคมสหไทยท่าวัง
นี่มีฉันได้มั่งบอกก่อนไม่ได้เหรอ
มีชั้นซี่ก็คือเซฟอัพ
อ่า
มีชั้น3มีชั้น2 และก็มีชั้น1และก็มีชั้นรักเธอ
อ่า อ่า ที่ฉันล่องย้อยเลยนุกคนจังอู้จังแจกเย่ที่เย่ที่เย่ ช่วยกันทำมากินนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบัญชีโอนไปทางบัญชีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีไปนะคะแต่เดี๋ยวนะ
เฮ้เขาค่ายกันแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่วันที่25 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 8 กันยายนวด
อ๋อ แล้วสินค้ามีอะไรมั่งอะคะ
เรามีสินค้าอุปโภคและบริโภค
โอ
มีเสื้อผ้ามีของกินสินค้าของใช้ทุกอย่างเรานำมาลดราคาในราคาพิเศษเพียง61
้
บาทนวด
ทุกสาขาเหรอ
ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาถาวังหรือว่าจะเป็นสาขาพลาซ่า
โอ้จนถึงไปกันยานู่นนะ
โอ้แล้วก็แจกจังอู้จังหันนะคะไม่ว่าจะเป็น้การแจกรถเครื่องไม่ว่าจะเป็นแจกสร้อยคอทองคำหรือว่าแบบกำนันเลยนวด
โอ ว้าว โอ้ โอ้ บัตรกำนัน
เขาแจกผงเลย
เจ๊จัง ได้ได้
กติกาง่ายๆไม่ต้องซื้อมากไม่ต้องซื้อหลักพัน
ได้ได้ได้
ซื้อแค่หลักร้อย
ได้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 
ไม่ว่าจะเป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3หรือว่าจะเป็นดีพาร์หรือซูเปอร์ร่วมบินให้ครบ500 บาทต่อวัน
ทุกชั้นเลยนะ
และก็เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนแต่ละวันเนี่ยเราจะมีการจับรายชื่อผู้โชคดีแต่ละวันเราจับมา7คนก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์หลังจากนั้นพอวันเสาร์เรานัดผู้โชคดีทั้ง7วันนั้นเลยมาจับของรางวัลอีกทีนึงว่าใครได้บัตรกำนันว่าใครได้สร้อยคอทองคำหรือว่าใครได้รถเครื่องจากเราค่ะนวด
เหรียญพี่น้องเพราะฉะนั้นมากันให้ได้นะคะซาไทยตุกซาค่า
เหรียญค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซาค่าถาวังซาไทยพลาซ่า
ค่ะ
ซาไทยถุงทรงแจกจริงจัดนักอะไรนะอะไรทุกจานทุกจานนะ
เทมจังถูกจานถูกจานเทมจังค่ะพี่น้อง
มาได้พี่น้องซาไทยค่ะ
ค่ะ
เขียนแล้วค่ะชื่อ อธิต้านก่อน
รปภคะ ยายเขาอ้วก
ไปก็ได้ค่ะไปก็ได้